คุณผู้ชมครับคดีทุนจีนสีเทาณขณะนี้ต้องโฟกัสหรือว่าจับตามองไปที่ประเด็นทางการเมืองนะครับแม้คุณชูวิทย์บอกว่าไม่ได้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังตั้งใจแฉเพื่อประเทศชาตินะครับแต่ณขณะนี้คอการเมืองหรือว่าแหล่งข่าวเนี่ยนะครับต่างออกมายืนยันนะครับว่ามันมีประเด็นที่จะไปโยงกับทางการเมืองซึ่งตอนนี้การเมืองที่กำลังคุกรุ่นกันอยู่เนี่ยนะครับก็คือการย้ายพรรคการหาพรรคการสลับขั้วการแตกพรรคการแยกย้ายอะไรต่างๆนานาคุณผู้ชมครับต้องจับตามองไปที่เรื่องนี้นะครับเพราะอย่าลืมว่าการแฉของคุณชูวิทย์เนี่ยนะครับมันปฏิเสธไม่ได้ว่าทิ่มไปยังอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งนะครับ เท่านั้นยังไม่พอล่าสุดเนี่ยนะครับคุณชูวิทย์ก็พยายามขยี้ไปที่กระทรวงยุติธรรมที่มีคุณสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรี แล้วก็มีเลขาปปส.ที่คุณชูวิทย์เขาใช้คำว่าทำแม่งทำแม่งในการทำงานไปยึดเครื่องบินในการตรวจสอบทรัพย์สินของนายตู้ห่าวนะครับและชูวิทย์ก็ยังเดินหน้าแฉแล้วก็เปิดโปงอย่างไม่หยุดนะครับคือตอนแรกเนี่ยเจ้าตัวเหมือนกับบอกว่าจบหน้าที่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแหละครับลุ้นกันนะครับว่าคดีนี้จะลามไปถึงนักการเมืองหรือเปล่าคุณผู้ชมคิดว่าจะถึงไหม หรือสุดท้ายมันจะเป็นมวยล้มต้มคนดูแต่เพียงเท่านั้นเพราะว่าสิ่งที่ชูวิทย์เอามาแฉทั้งรายชื่อที่ปรากฏบนเครื่องบินอดีตรัฐมนตรีหรือผู้หลักผู้ใหญ่มากบารมีที่ชอบดูนาฬิกาและตู้ห่าวก็เคยซื้อนาฬิกาไปฝากถึง10 ล้านบาทนะฮะปาเต้ฟิลิปคุณผู้ชมครับล่าสุดวันนี้นักข่าวไปสอบถามพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับรองผบ.ตร.ซึ่งเป็นแกนหลักของคดีนี้ ถามตรงๆเลย ว่าคดีมันจะเชื่อมโยงถึงนักการเมืองหรือเปล่าแกบอกว่าตอนนี้ยังไม่พบความเชื่อมโยงแต่วันนี้ตำรวจพยายามรวบรวมหลักฐานซึ่งจะมาวิเคราะห์ร่วมกับปปง.และก็ปปส.หลังจากนั้นหากเชื่อมโยงไปถึงใครก็ว่าไปตามนั้นถ้าไม่ถึงก็ไม่ถึงพร้อมยืนยันว่าขอใช้เวลาในการแยกแยะไม่นานเพราะขณะนี้การสืบสวนเนี่ยคืบหน้าไป 90% แล้ว บอกว่าตอนนี้ยังไม่พบการเชื่อมโยงไปถึงนักการเมืองแต่ถ้าถึงเนี่ยไม่ละเว้นถึงไหนถึงกันคุณผู้ชมว่าจะถึงกันไหมจะถึงไหนถึงกันจริงๆหรือไม่ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันนะครับว่างานนี้ตนทำไม่มีมวยล้มแน่เพราะถ้าไม่มีผลประโยชน์ก็จะตัดสินใจง่ายเรื่องนี้ตนทำสบายใจมากเพราะทำงานอย่างตรงไปตรงมาแต่ก็อาจจะเหนื่อยเครียดเอกสารเยอะเราเป็นตำรวจมันต้องทำเมื่อไหร่ที่ไม่มีผลประโยชน์มันตัดสินใจง่ายความจริงรับรองได้ว่าเรื่องนี้ไม่มีมวยล้มครับ รอดูนะฮะคือตอนนี้มันอยู่ในระนาบของการ ไล่จับทุนจีนสีเทา แล้วก็ไล่ไปยึดทรัพย์ตามบ้านนั้นหลังนี้คอนโดรถหรูอะไรต่างๆไล่ออกไปเต็มเหนียวเลยนะคุณผู้ชมครับแต่มันจะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งหรือเปล่าล่ะที่บอกว่ามีนักการเมืองเฮ้ยมีผู้มากบารมี แล้วประเด็นดังกล่าวมันจะเป็นการสกัดกั้นเอาว่ากันตามตรงนะฮะมันเป็นการสกัดกั้น เล่นงานกันในทางการเมืองซึ่งตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวการเมืองนะครับโอ้โหนะฮะ พี่กับน้องเนี่ยนะครับมันจะแตกกันแล้วย้ายไปอยู่คนละพรรคนะครับแกนนำสสก็ถูกดูดถูกต่อรองคนนั้นจะเข้าพรรคนี้คนนี้จะออกพรรคนั้นวิ่งกันฝุ่นตลบเลยนะ ว่ากันว่า เรื่องของทุนจีนสีเทาเนี่ยก็น่าจะมีประเด็นติดปลายนวมไปที่เรื่องสถานการณ์หรือว่าผลประโยชน์ทางการเมืองด้วยใช่หรือไม่นะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนสินค้าชุมชนรสชาติคุณภาพเยี่ยมจากยุคลนะครับวันนี้ผมมี2ผลิตภัณฑ์นะครับจาก2จังหวัดเลยนะครับอันนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะฮะอันนี้ก็คือหมูแผ่นนะจากนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมครับโอ้โหแผ่นเนี่ยกรอบบางหอมอร่อยเป็นอย่างมากอันนี้หมูแผ่นนะฮะจากนครชัยศรีคุณผู้ชมครับเป็นชุมชนที่นั่นนะครับอันนี้ปลาสลิดก็ได้กินกันมาพักใหญ่แล้วนะฮะปลาสลิดทอดจากยุคลนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นหมูแผ่นนะครับชุดละ99บาทนะครับชุดละ99บาท100กรัมพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับมันก็จะชัวร์มากนะครับเพราะว่าได้คุยกับทางทีมงานโดยตรงแล้วถ้าไม่เป็นอีกเข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับลิงก์ไลน์นั้นจะอยู่ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หรือถ้าไม่รู้จริงๆก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาก่อนนะครับอันนี้เป็นหมูแผ่นนะฮะที่ผมไปกินมาแล้วผมชอบมากนะครับ ชุดละ99บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับนะ ชุดละ99บาทน้ำหนัก100กรัมนะครับเราจะแพ็คจัดส่งไปอย่างดีเพื่อลดการกระแทกให้ได้มากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากครับกินเนี่ยโอ้โหมันกรอบมันกระแทกแล้วมัน เหมือนกับละลายในลิ้นอ่ะเหมือนกับกินขนมขบเคี้ยวต่างๆแต่เป็นหมูแผ่น นะแล้วก็ได้ คุณค่าทางอาหารแล้วก็ได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวของยุคลด้วยนะครับนี่ฮะหมูแผ่นนะหรือปลาสลิดอันนี้จากดอนเจดีเลยครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับปลาสลิดที่นั่นเพราะเนื้อมันจะนุ่มมันจะมีกลิ่นหอมนะไม่เหมือนปลาสลิดที่อื่นบางบ่อเขาก็ดีไปแบบนึงดอนเจดีสุพรรณบุรีเขาก็ดีอีกแบบนึงนะผมจะใช้ไซส์ปลาสลิดประมาณ3นิ้วเห็นไหมประมาณ3นิ้วผมนะอ้วนๆหน่อยนะครับถ้ามาตอนตากมาเนี่ยนะครับ มันจะประมาณ 8 9 10 ตัวโลประมาณนี้นะแต่พอทอดปุ๊บน้ำหนักมันก็จะลงหน่อยนะครับ4ตัว169 บาทเท่านั้นนะครับทอดสดใหม่นะฮะตามออเดอร์เลยนะครับคุณผู้ชมสั่งมาทีมงานเตรียมปลาทอดส่งน้ำมันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทานของใหม่เสมอนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้ามาครับใต้คอมเมนต์ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่า YouTube นะหรือไม่ก็ Inbox ครับกล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลที่คุณผู้ชมดูข่าวอยู่ณขณะนี้ก็ได้ แหมเนี่ยปลามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ นะอันนี้เพิ่งทอดแล้วก็แพ็คแล้วก็มาถ่ายคลิปนะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นแบบไหน หากินยากหน่อยนะฮะถ้าเป็นคนแถวแถวโซนภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการสุพรรณบุรีเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีทานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นภาคอื่นๆเนี่ย คือหาของที่คนตั้งใจทำมากนะผมเป็นนักข่าวไงนะเวลาทำก็ซีเรียสเหมือนกับศึกษาข้อมูลค้นคว้าในการทำข่าวนั่นแหละและที่สำคัญต้องเป็นของที่เรากินเองจริงๆนะฮะอันนี้ปลาสลิดจากดอนเจดีสุพรรณบุรีนะฮะ169 บาทต่อ1แพ็ค อันนี้จากนครชัยศรีอิมพอร์ตฮะนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับหมูแผ่นจากชุมชนคุณผู้ชมดูสิโอ้ชุดละ99 บาทเท่านั้นนะครับหรือจะสั่ง2ชุดพร้อมกันเลยก็ยังได้คุณผู้ชมครับเนี่ยมีทั้งหมูแผ่น1ชุด99นะครับ ปลาสลิด1ชุด169นะครับเพราะว่าค่าจัดส่งมันก็คิดตามของจริงนะฮะของทางเราจะใช้ของไปรษณีย์เป็นหลักนะเนี่ยครับ นี่เป็นสินค้าอันนี้เป็นตัวใหม่นะใครที่ยังไม่เคยทานเนี่ยลองไปทานดูนะครับเนี่ยฮะเป็นตัวใหม่ ปีนี้ผมก็กะว่าช่วงนี้ผมก็กะว่าเอาขายประมาณเท่านี้ก่อนตามผลิตภัณฑ์ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละนะครับเพราะว่าก็เยอะละนะผมก็ทำงานหลายอย่างเดี๋ยวจะไม่มีแรงทำงานอย่างอื่นซะก่อนนะครับนี่ฮะหมูแผ่นโอ้โหนะผมภูมิใจมากคือไปได้กินแล้วโอ้โหว้าวเลยอะพอว้าวปุ๊บนะงั้นก็เอาไปขายกับคุณผู้ชมได้กินนะครับได้สนับสนุนชาวบ้านชุมชนด้วยรายได้ส่วนหนึ่งผมก็มาทำทีมข่าวนะครับ นะเหลือตกอยู่ที่ผมไม่เท่าไหร่นะบางครั้งไม่เหลือซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าก็ต้องเป็นค่าจ้างให้กับทีมงานแอดมินนะคนทำกับข้าวคนทำอะไรแบบเนี้ยนะมันก็เยอะอยู่ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่นผมทำอาชีพสุจริตครับใครจะว่าใครจะดูถูกอะไรยังไงผมเนี่ยนะครับก็ช่างเขาเถอะนะผมไม่ได้ไปขายยาบ้าผมไม่ได้ไปค้าอาวุธปืนเถื่อนนะครับนะ ผมนี่ภูมิใจนะเพราะผมเป็นลูกหลานแม่ค้า เป็นผู้เป็นคนมาจนถึงทุกวันนี้ก็แม่ผมนั่นแหละส่งเสียนะครับ นะเป็นลูกหลานแม่ค้าเพราะฉะนั้นอาชีพค้าขายคืออาชีพของคุณแม่ผมที่ผมเคารพนะแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวปากเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็เลือกแต่ของที่แน่นอนครับ สดใหม่มาให้กับคุณผู้ชมนะครับ หมูแผ่นครับ 99 บาทเท่านั้น น้ำหนัก 100 กรัม อร่อยมาก กรอบมาก ถ้าคุณผู้ชมเคยกินที่ไหนแล้วเนี่ย รู้สึกว่าที่เคยกินมันอร่อยเนี่ยนะลองตัวนี้ดูนะลองตัวนี้ดูนะคือมันได้ทั้งความอร่อย คุณภาพ ความจริงจัง ความซีเรียส สนับสนุนผลิตภัณฑ์จากชาวบ้าน ตอนนี้ทุนใหญ่ปลาใหญ่จะกินปลาเล็กกันหมดแล้วนะ แล้วก็ได้เงินมาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวเล็กๆ เป็นปากเป็นเสียงของชาวบ้านกล้าพูดกล้านำเสนอนะแล้วก็สามารถจ้างงานในชุมชน ก็สามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าของยุคลได้นะครับ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือ ในกล่องข้อความครับ inbox ก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้าไปได้ เอาชัวร์สุดครับ ด้านล่างคอมเมนต์ครับ มันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปในลิงก์ไลน์สั่งซื้อในนั้นได้เลยนะครับ จะได้พูดคุยกับทางทีมงาน ไม่ว่าจะทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่นะครับ อันนี้ 99 เท่านั้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็ 169 จากดอนเจดีสุพรรณบุรี เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็ว่าจะจัดแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ว่าจะจัดแล้วนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่รักแล้วก็ที่เอ็นดูที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด แม้ว่าจะโดนดูถูกเหยียดหยามอย่างไรก็ตามแต่ว่าการทำองค์กรข่าวนะครับ มันก็ต้องมีลูกน้องมีทีมงานมีค่ารถมีค่ารามีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ มากมายนะครับ ผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำองค์กรนะครับ ก็ต้องรับผิดชอบหนักสุดก็คือต้องหาเงินเข้า นะก็ได้คุณผู้ชมนี่แหละครับคอยสนับสนุนผมก็ไม่รับบริจาคนะลืมบอกไป ไม่รับบริจาคใครจะเอาเงินเอาทองมาให้เนี่ยไม่เอานะครับ ผมขายของผมยืนอยู่ด้วยลำแข้งผมจะดีกว่า ก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดไล่ตั้งแต่แหนมมาแล้วตั้งแต่เปิดตัวนะจนได้รับความนิยมสูงที่สุดณขณะนี้ และผมจะทำให้ดีที่สุดไม่ทำให้ผิดหวังกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ